ไปเจอคลิปนะคะ ขนมโมจิผลไม้มาวันนี้เดินเซ็นทรัลก็เห็นเขาเปิดขนมโมจิผลไม้พอดีก็แวะลองชิมดูนะคะ สั่งเป็นไซส์ M นะ 99 บาท เราก็จะเลือกชีสได้ 2 อย่าง แล้วก็ผลไม้ได้ 4 อย่างนะคะนี่ก็จะเป็นของเราเองเป็นชีสดั้งเดิมกับชีสบลูเบอรี่ แล้วก็คลุกคอนเฟกนะคะ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็กลับไปชิมกัน โดยรวมดีนะคะ ถือว่าอร่อย ผลไม้สด แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบเยอะมากๆสำหรับราคานะ ติดอย่างเดียวก็คือคอนเฟกน่าจะแบบลมเข้าแล้วนะ เพราะว่ามันไม่กรอบนะ คอนเฟกติดปัญหานิดเดียว แต่ถ้าว่าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็อาจจะดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ไปเลยค่ะ 8/10 ขอบคุณที่แวะมาชมนะคะ บ๊ายบาย